ออกตัวแรงไปนิด
แม่วันนี้ Ranger มากันแค่สี่คนมันก็จะเหงาๆหน่อย ไม่มีไมค์เหรอจ๊ะ Tay Tawan
เตลืมไมค์แล้วจ้า
Tay Tawan ไม่มีไมค์ครับ ขอมาให้ Tay Tawan หน่อยนะครับอ้ามา
เออ
หนึ่งสองสามสวัสดีครั
สวัสดีคร
บพวกเรานะครับสี่คนนะครับมาจากรายการรถโรงเรียน
บ
School Ranger
School Ranger ฮัลโหลฮัลโหล
นะวันนี้สวัสดีทุกคนเลยนะครับที่มารอร่วมทำบุญไปกับพวกเรานะครับ ก่อนอื่นขออนุญาตเล่าให้ฟังนิดนึงนะครับ วันนี้พวกเรา Rangers นะครับเราไปบุกเชิดชูของดี แล้วก็ของเด่นนะกันที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการนั่นเองครับ
ใช่ครับพี่โลแล้ววันนี้ครับไม่ใช่แค่มีพวกเอ้ยเอาห้าเสียงสองแล้ววันนี้นะครับไม่ได้มีแค่พวกเราสี่ Ranger นะครับเรายังมีแขกรับเชิญอีกสองคนนะครับจากซีรีส์เพราะเราคู่กันครับผมอ่ะ
เออ อ่า
ขอเชิญไบรท์กับวินเลยครับเย้
เย้ เย้
ไม่มาเอ
เย้
โอ้ยแม่
ว้าวว้าวว้าว